เอ้ยเดี๋ยวเรามาจัด tier PVP กันดีกว่าครับผมก็จะเป็น Stand ทั้งหมดของเกมนี้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะผมจะแบ่งระดับเป็น เอส เอส นะครับผม Triple S Double S แล้วก็ S นะครับผมอันนี้คือ สาม ตัวนี้ก็จะเป็น สาม ตัว top นะผมอยู่ที่ฝีมือคุณผู้ชมเลยพูดไปก่อนนะครับผมว่า Stand ทุกตัวเนี่ยเก่งหมดเลยนะครับผมอยู่ที่คุณผู้ชมจะดึงประสิทธิภาพของ Stand นั้นออกมาได้แค่ไหนครับผม Stand มันมีความเก่งอยู่แล้วของผมส่วนใหญ่ก็อยู่ที่คนเล่นนะครับผม Stand พวกนี้ก็เก่งหมดเลยครับผม ก็อยู่ที่การใช้งานของคุณผู้ชมนะครับผมโอเคแล้วก็มาเริ่มกันที่ Aerosmith เลย Aerosmith ก็เป็น Stand ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเก่งนะครับผมอ่ะผมจะให้อยู่ที่ tier A แล้วกันนะครับผม อ่าไอตัวเนี้ยมันเหมาะกับการที่เอาไปเล่นหลายๆคนนะครับผมถ้าแบบมี Aerosmith สักสองคนเนี่ยมันก็โหดนะครับผมนะ เอาไปเล่นลุมเขานะครับ <laughs> เอาไปเล่นแบบลุมเขาก็จะโกงเลยนะครับผมตัวนี้ <laughs> ต่อไปเป็น Anubis Anubis นี่ผมถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยผมจะให้ Double S นะครับผมแต่อันนี้มันโดน nerf โดนอะไรมาอย่างนี้แล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วอ่าแต่คนออกจะว่ามันก็ที่จะ drop ลงมานะครับผมอ่าแต่ผมว่ายังมองว่ามันเก่งอยู่เนาะผมจะให้อยู่ tier A แล้วกันนะครับผมอยู่กับ Aerosmith เลยนะครับยังเก่งอยู่นะครับผมอยู่ที่คนเล่นนะครับผมอ่าต่อไปเป็นเบ็ดนะครับผมเบ็ดผมให้อยู่ tier B แต่ถ้าเจอคนเล่นเป็นนี่เอาขึ้นไป เอส เอส ได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะปวดเลยนะครับผมเบ็ดเนี่ยตีคนล้มได้รัวๆนะผมทิ้งระยะก็ดีนะผมอ่าต้องเล่นระยะหน่อยนะครับผมซีเดมอนเคซีเดมอนตัวนี้เป็น tier support ก็อยู่ tier A ครับผมก็ตอนแรกที่เข้ามาใหม่ๆใน skill จะเยอะกว่านี้นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังถือว่า PVP ได้อยู่นะครับผมถึงจะโดนเอา skill บางอันออกไปเช่นปลาเลือดหรือ skill ตัว Y นะครับผมที่จับอยู่กับที่นี่ครับผมเออก็โดนเอา skill ออกไปเยอะแต่ก็ยัง PVP ได้อยู่นะครับผมสำหรับ เค ซี Demon support เพื่อนก็ได้นะครับต่อไปครีมครีมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะครับผมเนี่ย spam skill อย่างเดียวนะครับผมผมให้ tier S แล้วกันเนาะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่กำลังหัด PVP ก็เอาครีมมาเล่นได้นะผมเพราะว่า skill ค่อนข้างที่จะเป็นวงกว้างนะครับผมแล้วก็เป็นแบบสุ่มไม่เหมาะที่จะเล่นหลายคนเนาะถ้าเอาไปเล่นคนเดียวแล้วเหมาะกับการโดนลุมได้นะครับผมตัวนี้สามารถที่จะสู้หลายๆคนได้เนาะ skill มันพุ่งไปพุ่งมานะครับผม ดี โฟร์ ซี ธรรมดาก็ผมให้ tier C แล้วกันเนาะเอาจริงมันก็เก่งแหละครับผมแต่ว่าผมมองว่าถ้าเอาไปไว้หนีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปวดมากกว่าเนาะถ้ายังไม่ใช่ร่าง Love Train นะครับผมอ่ะ ตรงนี้มันยังแบบว่ายังไม่สุดไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะผมแต่ถามว่ามี skill PVP ไหมก็มีนะผมแบบปล่อยร่างโคลนยิงปืนแล้วก็ chop นะครับผมไอตัวนี้ตายยากนะผมมันหนีได้นะมันมีเข้าประตูมิติเป็น ดี โฟร์ ซี Love Train นะผมให้ tier S นะครับผม ยังขึ้นไป เอส เอส ไม่ได้เนาะตัวนี้ถึงจะปรับมาอย่างนี้ก็มีข้อดีอยู่มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมีสะท้อน damage นะครับผมแล้วก็ต่อยแรงนะผมจริงๆเป็น เอส เอส ก็ได้นะครับผมเนี่ยเพราะว่ามันก็เก่งในตามตัวของมันนะผมมันต่อยแรงมากเลยเนาะแล้วก็ไม่แพ้ตัวอะไรเลยนะครับผมนอกจากทัก เอ็กซ์ สี่ นะผมพอทัน เอ็กซ์ สี่ กับ มันต่อยทะลุนะครับผมเออมันก็เป็นตัวแพ้ทางโดยธรรมชาตินะครับผมแต่ถามว่าสู้ตัวอื่นได้หมดไหมก็สู้ได้นะผมมันต่อยแรงแล้วก็ตายยากนะครับผมมีร่างโคลนมีร่างระเบิดนะครับผมก็ดีเลยนะครับตัวนี้ถ้าใครได้มานะครับเป็น Golden Experience ก็อยู่ tier B ครับผมก็ยังก็ PVP ได้ครับผมแต่ก็ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับผม skill ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับผมก็เลยอยู่ tier นี้แล้วกันเนาะไปเป็น Golden Experience Requiem ก็ไป เอส เอส นะครับผมอยู่ข้างหน้า ดี โฟร์ ซี Love Train เลยแล้วกันนะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเจอคนช่ำๆนี่ก็ค่อนข้างที่จะสู้ยากนะเพราะว่าเป็นตัวยิมมาเคาน์เตอร์พวกตัวอยู่เวลาโดยเฉพาะเลยนะครับผมไปเป็น Helmet Purple Helmet Purple ก็ ถ้าพูดถึงความเล่นง่าย มันก็เล่นง่ายอยู่นะผม แต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ตัวเขาเนี่ยไม่มี barrage แล้วก็ถ้าเล่นกับฮาร์มอนก็จะแรงเลยนะผมเอาจริงเล่นกับอะไรก็ได้แหละอยู่ที่คุณผู้ชมจะเล่นแต่ว่าถ้าเป็น tier PVP เนี่ยแบบสู้แบบหนึ่งๆเลย ผมจะให้อยู่ที่ tier B แล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรับมือง่ายเนาะ อาร์ อาร์ มันบล็อกได้เนาะแล้วก็ตอน E มันจะยก knock up ขึ้นข้างบนฟ้านะครับผมแล้วเราจะเบิ้ล R ได้อีกรอบก็คือมันบล็อกได้หมดเลยนี่ผมอ่ามันจะบล็อกไม่ได้แค่ตัวสะบัดแส้ใส่แค่นั้นเลยครับผม damage เขาอยู่ที่ฮาร์มอนกับ damage ไฟนะผมมันจะแรงทั้งจังหวะนั้นก็เป็น Stand ที่รับมือง่ายนะผมสำหรับเฮมิทเพอร์เพลก็ผมเลยให้อยู่ tier B แล้วกันเนาะ Elephant Green จริงๆอ่ะมันเคยเป็นอดีตตัวที่เก่งมากเลยนะ ผมจะให้ tier ให้ tier เอส เอส ได้เลยนะ เพราะว่าแต่ก่อนมันเก่งมากเลยนะแต่อันนี้มันเขาปรับมาแล้วมันแบบเออมัน drop ลงยังไงไม่รู้อ่ะด้วยความที่เขาปรับ balance ด้วยเนาะถามว่าเอามา PVP ได้ไหมมันก็ได้ barrage เขาโดนเปลี่ยนเป็น Emerald Splash แล้วพอใช้แล้วเราอยู่กับที่เนาะ skill บางอันก็ยังแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เอ่ออาจจะเอามาอยู่ tier C เลยแล้วกันนะผมขอ drop ลงมา tier C เนาะตัวมันค่อนข้างที่จะแบบตอนแรกก็สุดอยู่แล้วนะตอนแรกโกงมากเลยนะแบบถ้าแบบสมัยก่อนนะแต่สำหรับผู้เล่นใหม่นี่มันเหมาะกับการฟาร์มมากกว่าสมัยก่อนนี่คือแบบ วางปุ๊บแล้วเขาติดอยู่ข้างในเขาก็เดินไม่ได้นะแต่อันนี้มันยังเดินได้อยู่นะครับผมแล้วก็ไอ้ skill X นี่วางมั่วเลยนะปล่อยเป็นวงกว้างแล้วมันก็อาจจะได้แหละนะครับแต่สำหรับผมให้ tier C แล้วกันเนาะเป็น Killer Queen ล่าง อันนี้เอาจริงก็ PVP ได้นะผม เอ่อเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะผมถ้าเป็นผู้เล่นใหม่สาย spam skill เนี่ยให้ tier S ได้เลยนะจริงๆตัวเนี้ย ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้อง combo spam skill ระเบิดอย่างเดียวนะไม่ต้องตีธรรมดาด้วยวิ่ง spam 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 อย่างเดียวนะผมโหดมากเลยนะครับบินเลเคียมก็เหมือนกันครับผมให้ tier S S เลย เพราะว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีตัวกันตายของ Bite the Dust นะครับผมแล้วก็ระเบิดเนี่ยก็เยอะนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ spam skill อย่างเดียวเลยในโทรศัพท์น่าจะเล่นได้อยู่เนาะถ้าโทรศัพท์คุณแรงพอนะ <laughs> ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำทำคนหลุดเกมได้ครับผมตัวนี้นะต่อไปคิงคิมสันครับผม เอส เอส เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว PVP นะผม PVP โดยเฉพาะเลยแหละอ่ะนะครับผมถ้าเจอคนเล่นเป็นนี่คุณแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะผมก็อีกคนนึงนะผมที่เจอมาก็สู้ไม่ได้เลยนะครับผมตัวนี้โอ้โหโหดมากครับอืมถ้าแบบคุณผู้ชมแบบอยากจะหัดเล่นเกมนี้ให้เก่งจริงๆก็ฝึกตัวนี้ครับผมได้ตัวนี้มาก็ฝึกเลยนะครับอืม PVP โหดมากครับ นี่ก็เหมือนกันครับผมคิงสันเลเฟียมไป อยู่คู่กันเลยครับผม โหดมากครับนะไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายครับถ้าเจอคนเล่นเป็นคือเก่งเลยแต่ตัวมันเล่นยากนะ อารมณ์อารมณ์ประมาณเหมือนฟลอเรนติโน่ครับตัวเนี้ยอ่าเหมือนฟลอเรนติโน่ใน อาร์ วี อ่ะตัวมันเล่นยากแต่ว่าถ้าเล่นเป็นคือเก่งเก่งเวอร์เลยครับอืมต่อไปเป็นเมเชียนเลสอ่ะความเล่นง่ายก็ให้ L S ครับสแปมอย่างเดียวเหมือนคีโรคีเลยนะอยู่คู่กันเลยนะครับเต่าเป็น Stand สายป่วนครับผมให้ rank D เนาะอืมมันน่าเหมาะเอาไปการที่เอาไปกวนคนเล่นนะครับผมหรือไม่แบบว่า ถ้าสู้หนึ่งหนึ่งก็อาจจะสู้ยากหน่อยแต่ถามว่ามันมี skill ทำ damage มันก็มีนะครับผมเอ่อเล่นกับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยเอาไปกวนคนในเซิร์ฟธรรมดาในสตีบอลลันก็อดีตเคยมีนะผมแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับผมโอเวอร์เฮดก็เป็น Stand ตัวหนึ่งที่ ดาบสองคมนะครับผมพิษเราโดนพิษพิษเขาโดนตัวเองด้วยนะอืมก็อาจจะต้องคิดดีๆนะครับผมว่าจะเอามา พี วี พี หรือเปล่านะครับผมแต่ถามว่า พี วี พี ได้ไหมก็ได้ถ้าคุณผู้ชมเล่นเก่งนะผมแต่ว่าถ้าพูดถึงมือใหม่ด้วยก็เอาให้เขาอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าพิษมันโดนตัวเองด้วยนะนอกจากเราจะกด rage mode นะครับผมพอกด rage mode เราจะไม่โดนพิษตัวเองเนาะมันมีข้อเสียอยู่นะครับผมตัวนี้ถึงพิษมันจะแรงก็จริงเนาะเอาไปตรงนี้แล้วกันนะครับ Hot Chili Pepper ให้ tier B นะครับ ถือว่าเป็น skill เป็นตัวเอกตัวหนึ่งที่มี skill damage เยอะอยู่นะครับผมแล้วก็มี Pilot นะครับผมแต่มันก็ต้องชาร์จกีตาร์ด้วยเนาะถ้าอยากดึง damage เขาไปได้มากที่สุดเนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นยากนะผมจะให้อยู่ที่ tier B แล้วกันเนาะแบบกลางๆแล้วกันนะครับต่อไปเป็น Red Hot Chili Pepper Requiem เอ่อ ขึ้นมา rank S ได้เลยนะถ้าเจอคนเล่นเป็นนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มี skill ที่แบบว่าเอ่ออารมณ์เหมือนเซนิสึครับผมแบบพุ่งไปพุ่งมานะครับผมค่อนข้างที่จะจับตัวยากนะครับผมแต่ถ้าเจอพวกตัวอยู่เวลาก็อาจจะเดสมอลลี่ได้นะครับผมเนี่ยแต่ว่าพอ Requiem มาแล้วก็จะเก่งขึ้นในด้านของ พี วี พี นั่นเองเนาะถ้าเป็นร่างนี้จะเก่งในด้านฟาร์มนะครับเคลลี่มอนเตอร์ผมให้ เอส เอส เลยนะครับ อย่างนี้เลยก็เก่งนะครับผมเป็น Stand ที่ทั้งฟาร์มได้ทั้ง พี วี พี ได้นะครับผมแม่เก่งมากเลยนะครับตัวนี้ skill ก็เยอะแล้วก็มีความสามารถคือ stack พิษด้วยนะครับผมพิษถ้าเก็บครบสี่อันหรือสามอันนี้เลยมันจะบังคับเขาตายได้เลยนะครับผมไอแชร์เลียสก็ให้ tier B แล้วกันเนาะหลังจากโดน nerf มานะครับผมมันแรงขึ้นก็จริงแต่ว่าผมชอบไอ้แต่ก่อนที่มันแบบว่าดาบมันเยอะๆมากกว่าเนาะเออมันดูมันดูมันดีมันดูต่อ combo ได้นานดีอะไรอย่างงี้นะครับผมก็เลยให้เขาอยู่ tier B แล้วกันนะครับผมอ่าโดน nerf มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับต่อไป Silver Chariot Requiem เก่งอยู่นะครับผมเอาไปเล่นกับฮาร์มอนเพื่อเสริม damage ตรงที่เขาขาดไปนะครับผมจริงๆแต่ก่อนนี่มันค่อนข้างที่จะอยู่กับคิงคิมสันได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวเขาเนี่ยพอหลับปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนนะหลับปุ๊บแล้วก็เล่นคู่กับบ็อกซิ่งนี่คือทีเดียวตายเลยนะครับผมอ่าโหดมากเลยนะครับผมสมัยก่อนนี่โอ้โหเรียกได้ว่าตัวอันตรายเลยครับผมมีทั้งสะท้อนมีทั้งวิ่งเร็วนะครับผมแถมตอนถอดร่างเนี่ยเราทำเขาเดิน slow แล้วก็ทำเขาตาลายด้วยนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าถ้าเจอคนเล่นเก่งๆนี่โหดมากครับผมแต่ว่าด้วยความที่ยุคสมัยเขาต้องมีการปรับ balance อะไรอย่างนี้นะผมเขาเลยโดน nerf นะผมไม่สามารถ barrage ต่อได้นะผมอย่างเช่นถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราจะกด barrage ได้นะครับผมแล้วกดใช้ skill Requiem ได้แล้วก็ barrage Boxing ได้เดี๋ยวนี้มันโดนปรับแล้วผมไม่สามารถแบบเอ่อสอง barrage ได้ก็มี cooldown นี่ผมก็เลย drop ลงมาประมาณนี้จากนั้นก็มีการ nerf ulti เขาอีกนะครับผม nerf ulti ปุ๊บก็ไม่สามารถที่จะ ต่อ combo ได้แล้วนะครับผมเขาจะแบบว่า มันรับได้แหละครับผมแต่พอจังหวะเขาจะลุกเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะโดนปรับเป็นอมตะเนาะเขาจะไม่โดน damage นะผมจิน Silver Chariot ก็เลยต้อง drop ตรงนั้นไปนะผมจะให้อยู่ที่ tier S ละกันเนาะแต่ถ้าคุณผู้ชมเล่นเก่งเนี่ยก็สามารถขึ้นไป เอส เอส หรือ Triple S ได้นี่ผมอยู่ที่คุณผู้ชมเล่นเนาะแต่ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวของผมผมจะให้ rank S ละกันเนาะก็ยังเก่งอยู่นะครับผมมันยังมีความสามารถในการ support เพื่อนแล้วก็เอาไปเล่นกับฮาร์มอนก็ถามว่ายังแรงก็ยังแรงอยู่แต่ไม่สามารถ burst ทีเดียวตายได้แล้วนะครับผมก็ต่อมามาที่กล็อกนะครับผมกล็อกก็ให้ tier A แล้วกันนะครับผมเคยเคยเป็น Stand ที่โหดมากนะครับผมเล่นกับสปินเรียกได้ว่าแบบจับขังนี่ skill ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียกได้ว่าเกือบตายกันเลยทีเดียวเชียวเลยนะครับผมเนี่ยตัวนี้แต่ว่าเรื่องจากมีการโดน nerf อะไรมางี้แต่ถามว่ายังเล่นได้อยู่ไหมก็ยังเล่นได้อยู่นะผมต้องบริหารแต้มดีๆนะผมนะเราจะได้ไป up skill อื่นได้เนาะก็ผมให้อยู่ที่ tier A ก็ผมยังเอามาเล่นได้อยู่เนาะใน Steel Ball Run ก็ยังเห็นมีคนเล่นอยู่เลยนะครับ Top and Wet ล่างนี้ให้ tier B แล้วกันนะครับผม เอา PVP ได้แต่ผมไม่ค่อยเห็นอ่ะอืมแต่ถามมันมันก็น่าจะเก่งอยู่แหละแต่ว่าผมให้อยู่ที่ tier B แล้วกันเนาะอยู่นี่แหละมีทั้ง heal มี skill ทำ damage เยอะอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นร่าง soft and wet เนี่ยอาจจะเก่งเก่งเลยนะครับผมถ้าทำร่างนี้มาอันนี้เป็นร่าง soft and wet นะครับผมอันนี้เป็นร่างธรรมดา soft and wet ผมให้ tier S ครับผมก็ เอาจริงไป เอส เอส เลยดีกว่านะมันยิงทะลุ Love Train นะผมไอ้ท่าโกบิยอนเอาไป เอส เอส เลยกันนะปลาเพชรนำร่างนี้โดน nerf ดูดมาเนาะถ้าเป็นแต่ก่อนที่เขายังไม่โดน nerf ดูดมาเนี่ยคือโกงมากเลยนะ นะ โกงมากเลยแต่เดี๋ยวนี้เขาโดน nerf ดูดแล้วอะอยู่ tier S แล้วกันก็ยังเก่งอยู่นะครับผมถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ดูดตอนเขาดูดเนี่ยเขาจะต่อยได้ด้วยนะครับผมใช้ skill ได้ด้วยอ่าสมัยก่อนนะตอนดูดแล้วก็เล่นกับ boxing นี่ใน Steel Ball Run คือ เรียกได้ว่าใครเจอครับต้องหนีเลยนะครับตัวนี้ คนเล่นเป็นเยอะมากเลยนั่น อ่าอยู่ tier S แล้วกันเนาะโดน nerf มานะครับตามให้ทำ The World ก็ เอส เอส ครับผม แต่มีข้อเสียคือเขาไอ้นี่เนาะทุกท่าเขาโดน perfect block ได้นะเป็นตัวที่โดน perfect block ง่ายมากนะครับ Sticky Finger ให้ tier A ครับผมอยู่หน้า Crazy Diamond เลย rework มาก็ค่อนข้างที่จะเก่งครับผม Sticky Finger skill แบบยืดหยุ่นมากเลยครับผมเอาไปเล่น boxing ถ้าเจอคนเล่นเป็นก็สู้ยากครับผมเนี่ยแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนที่เขา spam X อย่างเดียวแล้วทำให้ศัตรูเดินไม่ได้นี่ก็ยังน่าคิดถึงอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ปรับมาเรียกได้ว่าตอบโจทย์นะครับผมเนี่ยโตนฟรีก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ฝีมือนะครับผมแต่ผมให้อยู่ tier S แล้วกันนะครับผมเก่งนะครับอืมตัวนี้แต่ว่า skill ค่อนข้างที่เยอะไปหน่อยเล่นยากนะ The Hen อันนี้อยู่ tier เอส เอส ครับผมอ่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้แรงมากเลยนะแต่ว่าข้อเสียคือเขาช้านั่นเองเนาะแต่นี้มีการปรับตัว X มาเนาะอ่า ตอนแรกอะตอนเขาเราดึงเขามานะเขาจะเดินออกได้เขาจะสไลด์ออกได้เลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่สามารถสไลด์ออกได้เลยนะครับผม แต่ว่ามันก็แก้ได้โดยการ barrage ออกนะครับผม barrage แล้วก็กดบล็อก barrage กด R อะไรเงี้ยนะมันก็กดออกได้ แต่ถามว่ามันเล่นง่ายขึ้นไหมก็ผมว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะครับผมเอโดยส่วนตัวที่ผมเล่น The Hand มาบ่อยนะครับ <laughs> ก็ให้ เอส เอส แล้วกันนะครับผมแอบตัวนี้แต่ต้องใช้ฝีมืออยู่นะ The World The World ก็อยู่ เอส เอส ครับผม ตัวนี้เก่งนะครับ ตอนนี้ยังเก่งอยู่เนาะ skill เยอะ <laughs> เพิ่มเพิ่มป้ายมานะป้ายป้ายจราจรมาฟาดนะครับผม แล้วก็มีท่า warp ไปข้างหลังแล้วแทงท้องนะผมเนี่ยก็โหดเลยนะผมมีโรโซเลอร์มีเหล็กโหมดนะครับ skill เยอะมากมีปามีดนะครับสุดยอด The World เอ ยู ก็ให้ที่ เอส เอส นะครับผมเป็น Stand เอ่อเรียกได้ว่าทั้งรุกทั้งรับเลยนะครับผมอ่ะอยู่คู่กันเลยนะครับผม The World Over Heaven ผมเชื่อหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าตัวนี้มันอยู่ระดับแบบเทียบ เอส เอส เลย แต่ผมมองว่ามันก็อยู่ไม่ไม่ห่างไม่ไกลกับ Star Platinum หรอกเนาะตัวมันทำยากด้วยแหละนะครับอืม แล้วก็ skill มันค่อนข้างที่ใช้ stat up เยอะเนาะแล้วก็เราต้องบริหารแต้มดีๆนะครับผมเลยมองว่าเออมันมีข้อเสียจากตรงนั้นเนาะแต่ถามว่า PVP มันเก่งไหมใช่แหละครับมันเก่งแต่ว่าถ้าเราเจอคนฝีมือแบบทัดเทียมกับเราเขาก็เอาตัวอื่นตบเราได้เหมือนกันนะ The World Over Heaven ไม่ใช่ว่าจะตบได้ทุก Stand นะครับผม Stand ทุกตัวสามารถแพ้ทางชนะทางกันได้กันหมดนะครับผมมันโอเวอร์ขนาดนั้นไหมเกมนี้มันไม่ได้โอเวอร์ขนาดนั้นนะครับผมผมจัดตามที่ผมไอ้นี่เนาะตามที่ผมรู้สึกนะครับผมว่าเออตัวเนี้ยมันควรอยู่ตรงนี้แหละ Do The World ผมให้อยู่ tier Rank S ครับผม ตัวมันไม่ค่อยหวือหวามากครับผม แต่ถามว่ามันถามว่า skill ทำ damage มันเยอะไหมมันเยอะครับผม skill counter ก็มีเลือดไหลปามีดก็มีเลือดไหลนะผมรวมไปถึงตัว G ที่มันผลักกระเด็นออกก็มีเลือดไหลครับผม ตัวมันต้องเน้น เอ็ม วัน ครับต้องเน้นเข้าใกล้ไปหน่อย ก็ถ้าเป็นในโทรศัพท์ก็อาจจะเล่นยากนะผมแต่ถ้ามันก็ต้องใช้ฝีมือคนเล่นนี่ครับผมนะถ้าคนเล่นเก่งมันก็เก่งเลยนะผมเก่งแบบเวอร์เลยตัวนี้อืม หนึ่งครับผมไม่เหมาะไม่เอาจริงไม่เหมาะกับ พี วี พี เลยนะจริงๆแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจะเอา พี วี พี ก็ได้นะผมแต่ผมจะให้ rank F แล้วกันเนาะ ทัดสองจริงๆก็เริ่ม พี วี พี ได้แล้วนะตัวเนี้ยอ่าเริ่ม พี วี พี ได้แล้วเป็นสาย spam skill เนาะผมให้อยู่ tier tier C แล้วกันนะครับ ทัดสามก็เหมือนกันครับผม tier C อ่าแต่ถ้าทัดสี่นี่จะอยู่ tier เอส เอส นะผม นะครับผม นี่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนี้เนี่ยผมเห็นบ่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวเห็นก็อาจจะปะปลายนะผมแต่แถวๆเนี้ยผมเห็นบ่อยมากเลยแล้วก็มีคิงคิมสันมาด้วยนะครับ ต่อไปเป็น Weather Report Weather Report ก็เป็นตัว spam skill เนาะ skill สถานะพิษเลือดไหลนะครับผมแรงมากเลยเนาะไอ้ท่าหมัดกบเขาเนี่ยก็อยู่ tier เอส เอส แล้วกันนะครับไอลบั้มก็ ขึ้นมาเยอะอยู่ tier A แล้วกันนะครับผมมีการ rework skill มาก็ เรียกได้ว่า พี วี พี ได้เลยนะครับผมแต่ก่อนถึงจะสแปมแต่น้ำแข็งก็ถือนะถ้าเป็นแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็มี skill สะท้อนกระสุนมาด้วยเนาะก็อาจจะเอามาอยู่ข้างหน้าหน่อยแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ ไวซนิกไวซนิกอยู่ tier S ครับผม ถ้าเจอคนเอ่อ distance แม่นๆก็เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ พี วี พี โหดเลยนะครับผม ความสามารถเขาคือห้ามใช้ Fighting Style ห้ามใช้ Stand นะครับผมให้อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับซีมูนซีมูนอยู่ Double S ครับผมนะอีกตัวหนึ่งที่โหดนะครับ เก่งอยู่นะครับผมแต่ว่าต้องเอาไปเล่นคู่กับอะไรหลายๆอย่างหน่อยเนาะก็อยู่ rank S นี่แหละนะ Made in Heaven ก็ S นะครับผมมองว่าตัวมันยังไอ้นี่ไปหน่อยตัวมันโดน nerf มาเยอะแต่มันยังเก่งอยู่มันก็ยังเก่งอยู่นะอืมแต่ว่าผมว่าสาเหตุที่มันเก่งอะเพราะมันวิ่งเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเออมันมี skill วิ่งเร็วพุ่งไปพุ่งมากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะอืมแต่ถ้ามันเจอตัวที่มันแบบเออเจอตัวที่มัน damage burst แรงๆอะผมว่ามันก็สู้เขาไม่ค่อยได้เนาะอาจจะสู้คิลเลอร์ควีนได้แหละ แต่ก็ไม่แน่คิลเลอร์ควีนเขาก็สแปมระเบิดไปเรื่อยนะผมแต่ผมมองว่าอะอยู่ tier สูง rank S นี่แหละนะครับผมเนี่ย มันก็ drop มาจากซีมูนซีมูนมันยังพอมีเคาน์เตอร์มันยังมีลูกเล่นอะไรไงครับแต่ว่าไอตัว Made in Heaven เนี่ยมันแบบมีอ่ะมันมีอะไรมันมีมีปามี่นะครับผมมี skill ตัดหกทบนะผมตัว G พุ่งไปพุ่งมา skill พุ่งไปข้างหลังไอไอไอพุ่งไปข้างหลังนี่โดนบล็อก perfect block ได้แล้วก็ skill Y ที่มันพุ่งไปข้างหน้าถ้าฝั่งนู้นเขาบล็อกมันก็จะกาดแตกนะครับ แล้วก็มี skill ปามี่มีเร่งเวลานะมันมีแค่เนี้ยแล้วก็มี skill เร่งเร่งความเร็วแล้วเร่งความเร็วเดี๋ยวนี้มันโดน nerf มามัน loop ไม่ได้นะผมถ้าเป็นแต่ก่อนมัน loop ได้อ่าใช่ถ้ามันแต่ก่อนมัน loop ได้ผมให้ เอส เอส เลยนะครับผมแต่อันนี้มันโดน nerf มามันก็ drop ลงมาเนาะ มันก็ต้องเอาไปเล่นคู่กับอย่างอื่นนะอืม แต่แน่นอนครับ tier ที่ผมจัดมานี่ก็อันนี้อยู่ที่ความเห็นของผมเท่านั้นนะครับผมอ่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมีแบบว่าเออถ้าคุณผู้ชมว่ามองตัวนี้เก่งอ่ะคุณผู้ชมก็ลองเอาไปเล่นได้นะผม Stand ทุกตัวเก่งหมดครับแน่แต่ว่าอันนี้ tier ผมจัดมาเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้รู้นะว่าควรเอาตัวไหนมาลอง PVP ดูเนาะอันนี้เป็น tier สำหรับของผมเท่านั้นนะคนอื่นเขาอาจจะแบบเออไอตัวนี้อยู่แบบ rank S เลยอะไรอย่างงี้ตัวนี้อาจจะขึ้นไปอยู่เทียบเคียงคีมสันเลยนะผมผมเชื่อแหละตัวละครเข้ามาใหม่มันต้องผ่านคีมสันก่อนนะครับผมเพราะว่าคีมสันเนี่ยเป็นตัวเป็นรุ่นพี่นะผมรุ่นพี่ PVP ที่ตบคนที่มันจะขึ้น beta PVP ได้ทุกตัวนะครับผมนะถ้าเจอคนเล่นเป็นนะย้ำนะว่าต้องเป็นคนเล่นเป็นอารมณ์เหมือนประมาณฟอเรนติโนใน อาร์ วี เนี่ยผมเก่งสุดแล้วผมมองเลยอันดับหนึ่งครับตัวนี้นะอันดับหนึ่งเลยนะเรียกว่าเป็นลูกรักเลยนะครับผมมันอ่ะมันไม่ค่อยโดน nerf อ่ะคือตัวมันเหมือน balance อยู่แล้วแล้วมันก็โดน buff มาอีกนะมี shop เพิ่มอ่ะไอ้นี่ก็โดน buff นะครับ มีแบบเลือดไหลอ่ะเออปลาเลือดอ่ะนะครับมันก็ยังโดน buff เลยนะครับผมคีมสันก็มันเป็นตัวที่ทำมาเพื่อ PVP อ่ะแล้วก็ Golden Experience ถามว่าเคาน์เตอร์ได้ไหมมันก็เคาน์เตอร์ได้แต่ถ้าคีมสัน เขากักกักเคาน์เตอร์แล้วแบบ Golden Experience จ่าย skill มาแล้วโดนเคาน์เตอร์คีมสันไปก็ก็เจ็บอยู่นะครับผมเคาน์เตอร์เขาก็แรงนะอืม tier ของผมก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะ tier ของผมอาจจะขัดใจคุณผู้ชมหลายๆคนนะผมแต่ผมจัดตามที่ผมแบบเออรู้สึกแล้วก็ด้วยความที่เราเล่นมานานด้วยแล้วก็แบบเอออาจจะรู้ข้อมูลเยอะข้อมูลน้อยก็ขออภัยด้วยนะผมถ้าอาจจะจัดผิดพลาดอะไรตรงไหน หรืออธิบายอะไรให้คุณผู้ชมขัดใจนะครับผม <laughs> แต่ผมก็อ่ะประมาณปรับตามนี้แหละครับผมขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาดูกันจนจบคลิปนะครับผมนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาจัด tier ฟาร์มกันแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชม